พบกับพวกเราอีกแล้วในแก๊งเตอร์แก๊งที่มีแต่ความ
ArtToys Gangster สุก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 
วันนี้เรามา มีน้องใหม่มาใช่ไหมตัวนี้ เรายังไม่เคยมีมาก่อน วันนี้มาแพ็คคู่ ชื่อน้อง
miyoyo
miyoyo ซึ่งสองตัวนี้จะเป็น อะไรนะ
ซีซั่น1กับซีซั่น3
อ๋อแต่ว่า เราจะเก็บเป็น13579ใช่ไหม
ไม่
อ๋อไม่เหรอ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิด ตัวไหนก่อนดี
ตัวนี้ซีซั่น 1ตัวนี้
ตัวไหน ไอติมเนี่ยเหรอ
ใช่
ซีซั่น1เรามาดูกันว่าน้องจะหน้าตาเป็นยังไงนะครับ โอ้โห นี่โชว์การ์ดก่อนโชว์การ์ดก่อน
นี่เราได้ตัวที่35มีทั้งหมด79ตัว
โอ้โห
การสวยมากเลย ตัวนี้มีสีพิเศษด้วยเป็นสีชมพูแต่ว่าเราได้สีธรรมดานี่
แต่สีธรรมดาก็ถือว่าสวยอยู่ใช่ไหม
ใช่
สีธรรมดาสีอะไรนะ
สีครีมครีมไอศครีมแท้
อ๋อ
คล้องจองกันจังเลย
ไอศครีม
ตัวนี้เรามีความพิเศษด้วยเนื่องจากเราไปงานมาแล้วก็
กลัวไอติมอยู่บนหัว
เดี๋ยวเราจะโชว์ลายเซ็นศิลปินให้ดู
นี่
นี่ตัวนี้ความพิเศษเพราะว่าเราไปงานมาเพราะว่าศิลปินเขาลงมาที่ ไทยแล้วหลังจากนั้นเราก็ให้เขาเซ็นให้แล้วนี่คือลายเซ็นของเขา
นี่ ลายเซ็นศิลปินของแท้
ใช่
ไม่ได้เซ็นเองนะเนี่ยนี
เซ็นเองไม่เป็น
่ เอาให้น้องตั้งโชว์ตั้งโชว์ มันนอนอยู่บนนี้
เอาการ์ดด้วยการ์ดด้วยอ้าวที่หมุน
เดี๋ยวการต้องวางตรงนี้เดี๋ยววางลายเซ็น นี่ เห็นตูดมันใหญ่มากเลยเนาะอ๋อผมมันไง
ใช่
โอ้ย เป็นไอติม
ไอติมที่สวยมาก
โคน โอเค ตัวนี้เรียบร้อยยัง
เรียบร้อย
เก็บ
ตัวนี้น่ายิ้มด้วยน่ารักมาก อุ๊ย
เอาน้องไปนอนอยู่ข้างๆก่อนเดี๋ยวเข้ามาโชว์ใหม่
น่ายิ้ม น่ายิ้มตลกดี
โอเคต่อไปจะเป็นเวอร์ชัน3ใช่ไหม
ใช่
อันนี้เป็นเวอร์ชันอะไรนะ
เวอร์ชั่นขนมปัง
ขนมปัง
ใช่
ขนมปังมันมีหลายแบบโอ้โหนี่การ์ดสวยอ่ะ
สีพิเศษเป็นสีชมพูอีกแล้วแต่ว่าเราก็ได้สีธรรมดามา
เป็นสีน้ำตาลน้ำตาลใช่ไหม
ตัวนี้เราได้ตัวที่45มี225ตัว
35กับ45โอ้โหอะไรจะเป๊ะปานนี้
อันนี้เป็นสีขนมปังด้วย
นี่
มันน่า
แต่ป้าว่าถ้าเป็นพวกขนมปังนั้น สีธรรมดาจะสมจริงกว่าขนมปังก็ต้องสีน้ำตาลใช่ไหมแต่จึง
ใช่ นี่อะไร
ถ้าขนมปังสีฟ้ามันคงไม่น่ากินอะเนาะ
ชมพู
เออชมพูชมพู สีพิงค์
นี่ข้างบนเป็นอะไรเป็นเนย
<laughs> ตลกเหมือนผมไหมเลย
texture ขนมปังตัวนี้ก็ยิ้มอีกแล้ว
โอ้โห โอ้ย
ยิ้มทุกตัวเลย
น่ากินจังเลยตั้งชวนตั้งโชว์ หมุนโชว์หมุนโชว์
ยังชื่อเฉียวไม่เสร็จ
แต่ตัวนี้ จะไม่มีลายเซ็นนะ เพราะเราได้มาหลังจากที่ศิลปินกลับบ้านไปแล้ว
ใช่ อ้าว
นะ
เออ
โอ้ น้องขนมปังมีชื่อภาษาอังกฤษไหม
ไม่
เบรดใช่ไหมเบรดขนมปังไหม
ใช่
โอ้โหแต่หัวมันน่ากินมากเลย สวย <laughs> โอเค
กลางไม่ไหวแล้ว
เอาการ์ดออกเอาหัวมาชนกันดีกว่า นี่ โชว์ต่อโชว์ต่อโชว์ต่อ ในน้องก็มาคู่กันแล้ว เห็นว่าจะมีโครงการที่จะเอาตัวต่อไปมาอีกใช่ไหม
ใช่
ดังนั้นเพื่อนๆอย่าลืมถ้าชอบรักตัวนี้ชอบตัวนี้ต้องมาติดตามกันนะครับ โอเควันนี้ก็
ขอตัวลาไปก่อน
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ใช่
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ
เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับบาย
บ๊ายบาย